อีก 500 เมตรเราจะถึงย4แล้ว โอเคเพื่อนๆช่วงนี้ทางชันมากนะ เหนื่อยนิดนึง โอเค ไปกันเลย ถ้านับจากบ้านพักนะครับ โยใช้เวลาเดินมาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะ ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ คิดว่าไปกลับน่าจะ 3 ชั่วโมงครึ่งหรือ 4 ชั่วโมงประมาณนี้นะ ไปกัน ทางค่อนข้างลำบากนะฮะตรงนี้ แล้วเราก็มาถึง เนินวัดใจ นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้โยมาถึงเนินวัดใจแล้วนะ เราเดินมาจากบ้านพักประมาณ 6 กิโลครึ่งนะ เวลาขณะนี้ 9:52 นาทีนะ มาถึงเนินวัดใจแล้ว โอเค ไปกันต่อ ย4ถึงแล้วครับย4มีน้องมาต้อนรับด้วย ปู เฮ้ย ปูอะไรอ่ะ น้องปูนะมาต้อนรับ การมาถึงย4ของโยนะ ครับเพื่อนๆตอนนี้โยก็มาถึงย4แล้วนะย4อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล โอ้โห เราเดินมาจากบ้านพักนะครับ 2 ชั่วโมง 18 นาที ระยะทาง 6.69 กิโลเมตรนะ คุณคือผู้พิชิตดอยขุนตาล โอ้โห เหนื่อย อ่ะ ถ่ายรูปกัน นะครับ ตอนนี้โยอยู่ที่ย4นะ จุดสูงสุดของดอยขุนตาลนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเลนะ 1,373 เมตรนะครับเพื่อนๆ
แล้วตอนนี้โยก็อยู่ที่จุดสูงสุดของดอยขุนตาลแล้วนะ ใช้เวลาเดินทางกว่า2ชั่วโมง 18 นาทีนะ ระยะทาง 6 กิโล 700 เมตรเพื่อนๆโหเหนื่อยเหมือนกันนะครับ วันที่โยมาแดดร้อนนะครับ แนะนำเพื่อนๆ ถ้าจะมาเดินช่วงกลางวันต้องเตรียมน้ำดื่มมาให้เพียงพอนะครับ และนี่เป็นข้อมูลต่างๆสำหรับเพื่อนๆที่จะมาอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะครับสำหรับระยะทางที่โยเดินวันนี้นะ จากบ้านพักนะ ไปสู่ยอดดอยขุนตาลหรือย4แล้วกลับลงมานะ มาแวะทานข้าวที่ร้านสวัสดิการนะ ระยะทาง 13 กิโลครับ ใช้เวลา 4 ชั่วโมง 20 นาทีครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ใช้เวลานานนะและแดดร้อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะมาอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะ และต้องการพิชิตย4นะ ก็ฟิตร่างกายกันให้พร้อมก่อนมานะคะ